Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the edge.
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าเห็ด มาเข้าป่าเห็ดพี่น้อง ฝนตกคักตกแน่อากาศ อากาศกะ บ่หนาวพี่น้องเอาคักเอาแน่คือมันเห็ดสิออกคักอยู่ดอก ไปเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า เย้ดอกแรกแหกหมานมาแล้วยาย ป้าดพี่น้องสองดอกเพียงกันเลยยาย แม่นพี่น้อง ไม่ได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ละลายเห็นไหม มันมีนะลูกค่อยๆหา
ปิด ยายสองดอกเรียงกันเลยหึ
เออเอาเอา
พี่ดอกหนึ่งมันหน่อยบ่เอาอันนี้
เออยกไว้เดี๋ยวที่หน้าจังมาเอา
เออ อืม บ่ ไอ้สองดอกแล้วก็ดีใจคักละ เห็ดมันก็สิเริ่มออกยาย
อืม ไปข้างหลัง
ไปต่อ ป้าดเห็ดขี้กระเดียนดอกนี่แม่พี่น้องละเบิง งามคักงามแน่แท้ แกงแซ่บคือเห็ดปวกบ้านเฮาเลยดินี่นี่ เบิง เอาพี่น้องเอา ใช่เห็ดเห็ดขี้กระเดียน เก็บเอารถหนู ถ้าถ้าไม่เคยกินก็ ไม่เอาแต่ว่าป้าเอาหมดเด้นู่นมันใช่หมด พ่ออีกแล้วพี่น้องเห็ดขี้กระเดียน ดอกงามงาม เอาไปแกงร่วมกันพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเบิง เห็ดกำลังเริ่มสิออกพี่น้องเบิ้ง อันนี้ดอกนี่เฒ่าแล้ววะ มึงเนี่ยโอ้ยเสียดาย เฒ่าพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยอย่างกินเบิดซ้ำโอ้ยเนาะ เห็ดมันของก็สิออกมันบ่ออกหลายมันก็เลยบ่ทันแม่งพี่น้อง <laughs> บ่ทันแม่งบ่ทันถากถากกินเบิด นี่เห็ดนาแหล่พี่น้องอุ้ยดอกงามงาม ขึ้นนะ อุ้ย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  พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ไปแกงร่วมกันแสบคักละแกงเห็ดรวมเนี่ย นี่ เปียกๆอยู่พี่น้องฝนตกใหม่ๆเอ้ย ขันฝนตกเปียกๆจังสิพี่น้องเอ้ยเห็ดอัน เห็ดขี่กระเดียนกำลังงามเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะอ่อน สะอ่อนเห็ดขี่กระเดียนพี่น้อง ดอกงามงาม อาดพอแล้วพี่น้องเอาได้บ่เนี่ย นี่มันเฒ่าอีกแล้วเพิ่งจะเหลือแต่หนังกินเบิดนั่นเห็นบ่ มันเฒ่าอ่ะพี่น้องมึงเสียดายคัก เฒ่าเบิด เห็ดกอแดงดอกงามงามพี่น้อง เอา ขี้ไก่เดียนนี่เบิ้งเนี่ย งามคัก โอ้ยหนาแลนี่หังงาม ปาดพี่น้องมึงเนี่ยมาขึ้นเทิงต่อคักๆนี่ เบิ้ง เบิ้งพี่น้อง ดอกนี่ขึ้นอยู่กลางตอ อุ้ยดอกงามซะด้วยขางามซะด้วย นั่นไงพี่น้องเฮ็ดเผิงน้ำตาล เอ้ย <laughs> เบิ้ง ขึ้นอยู่น้ำตอ อุ้ย มีเห็ดก้อแดงอีก ดอกหนึ่งพี่น้องอื้อเปียกคัก หืมงามคัก เห็ดก้อแดง โอ้ยอันนี้ว่ามัน บานเถาเบิดพี่น้องเบิ่ง เห็ดกอแดงคือกัน อันนี้ดอกนี้สิได้อยู่มั้งนี่ อืม อืมดอกนี้ได้อยู่ โอ้ยขาเพิ่น ดอกนี้บ่ได้เฒ่าแล้วบ่เอา ได้ดอกเดียว ปาดดอกนี้งามพี่น้องโอ้ยระเบิงเนี่ย นี่พี่น้อง เฮ็ดอัน กอแดงไหม เบิ่ง ปาดงามคัก ดอกบักใหญ่ เห็ดบ่ท่านออกหลายพี่น้องเอ้ยกำลังสิออกแล้วนี่ เห็ดอีหยังนี่หมุนหมุกกุกอยู่นี่ โอ้ยบ่แม่นเห็ดกิน ปาดหมุนมึงลูกน้อยเพิ่นก็มีงามๆกำลังขึ้น เห็ดกอแดงพี่น้องเบิ่งดอกตะเอ ไผรถวังหันบ่ เออเห็นอยู่ โอ้ยงามงาม ปาดขา อืมขาแม่ง บ่เอาดอก อืมเฮ็ดขี้กระเดียน พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องงามงาม มึง แกงแซ่บคือเห็ดปวกบานเฮาล่ะพี่น้องงามกุดกุดคือคือเห็ด เห็ดเข็มทองไหมพี่น้อง แซ่บคือกันกับเห็ดเข็มทองเลย เห็ดเผิง หวานบ่ท่านออกหลายพี่น้องเห็นสองดอกหนึ่ง โอ้เห็ดขี้กระเดียนอีกสองดอก พี่น้อง อืม โอ้ย ทาก โอ้ยบ่เอาดอกทากกิน เอาดอกนี้ดีกว่า อืม โอ้ย ดอกนี้แห้งงามพี่น้องเบิ่ง เยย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  เห็นบ่เนี่ย โอ้ยงามคักงามแน่ ตรงนี้ ผึ่งน้ำตาล เฮ็ดก็อยากออกอยู่พี่น้องแต่ว่า ฝนมันสุก ฝนชุกเกินเฮ็ดก็บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิรอให้มัน แดดออก จักมือสองมือ เฮ็ดก็สิออกคักอยู่พี่น้อง โอ้เฮ็ดอีหยังนี่ บ่ฮู้จักพี่น้องจักเฮ็ดอีหยังวุ เก็บหมากไม้กินก่อนพี่น้อง หลายคักหลายแหน่กำลังสุก อืม เห็ดบ่ทันออกพี่น้องหาเก็บบักไม้กันเด้อพี่ ที่บ่ไกลถนนดอกพี่น้องพูดเหลียวเห็นถนนอยู่ ถ้าเก็บหมากไม้ เต็มเลยพี่น้องสุกแล้วเบิ่ง ได้ใส่เบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้อง ปุ่นแมนเบิดเด้อพี่น้องปุ่น ปุ่นปลาเพิ่น เก็บก่อน โอ้ยเดี๋ยวเอาตัวน้อยใหญ่ๆพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ หนักหลาย ลงลางพุ่นน่ะ ย่อยซ้ำสะเลย ฝนมันตกเลยเปียกพี่น้อง กลับบ้านแล้วพี่น้องได้แค่นี้แหละเห็ดนะได้พ่อแกงอยู่พี่น้องได้แกงหนึ่งอยู่ ได้แกงหนึ่งได้แกงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเห็ดบ่ทันออก มันเปียกเกินพี่น้องฝนตกแห้ง ติดต่อกันหลายมือ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do